สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มตัว Mom Embedded วันนี้พวกเราจะมา present โปรเจกต์วิชา Embedded คือพวกเราจะ present ระบบดูแลผู้ป่วยติดเตียงของเรากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ค่ะก็ขั้นตอนแรกของเราก็จะมาดูเทคนิคของส่วนฮาร์ดแวร์กันก่อนเลยนะคะ ก็ฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยแบ่งหลักๆออกเป็นอยู่ สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ ส่วนของผู้ป่วย ส่วนของผู้ดูแล แล้วก็ส่วนของไมโครเปียโนนะครับ ซึ่งส่วนของผู้ป่วยเนี่ยจะมีอย่างละบอร์ดสำหรับผู้ป่วยแต่ละคนนะครับ ก็ผู้ป่วยแต่ละคนก็จะมีบอร์ดในการใช้สถานะการเรียกโดยใช้ Flex Sensor ซึ่งจะแสดงสถานะ แอล อี ดี ทั้งของผู้ป่วยแล้วก็บอร์ดของผู้ดูแลด้วยทั้งสองคนเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นบอร์ดของส่วนไมโครเปียโนทั้งสองคนก็จะมีไมโครเปียโนของแต่ละคน แล้วเมื่อผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยเล่นไมโครเปียโนจะส่งสถานะไปยังบอร์ดของผู้ดูแลเช่นกัน โดยทั้งหมดจะสื่อสารผ่าน library ที่ชื่อว่า อี เอส พี Now ครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคในส่วนของ Back End Front End นะครับ
ค่ะ ต่อไปก็เราก็จะใช้บอร์ดนี้เป็นทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ในการติดต่อข้อมูลกับทางหน้าเว็บค่ะ โดยในส่วนของฮาร์ดแวร์เราจะใช้ library เอช ที ที พี Client กับ Arduino JSON ในการติดต่อค่ะ โดยจะเริ่มจากการที่ฝั่งฮาร์ดแวร์จะเก็บข้อมูลเซนเซอร์มาเป็น JSON ไฟล์และส่งเข้ามายัง Database ของ Backend เพื่ออัปเดตข้อมูลตลอดเวลาที่มีการเปลี่ยนค่าค่ะ โดยจะใช้ method put ค่ะ แล้ว Front End ก็จะดึงข้อมูลจาก Database จาก Backend ออกไปจะโดยใช้ method get ค่ะ เพื่อแสดงผลบนหน้าเว็บค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการจำลองการทำงานของกลุ่มเรานะครับ โดยจะแบ่งผู้ป่วยออกเป็น สอง คน อันแรกที่เราจะ test กันก็คือตัว Flex Sensor นะครับที่ผู้ป่วยใช้ในการเรียกผู้ดูแลนะครับ เมื่อผู้ป่วยหิวเนี่ยผู้ป่วยจะต้องงอนิ้วนางลง และจะทำให้ไฟ แอล อี ดี สีเขียวของบอร์ดทั้งผู้ป่วยและผู้ดูแลติด แล้วก็จะเห็นสถานะ Front End เป็นว่า Hungry ทั้งสองคนนะครับ ก็ตัวต่อไปเนี่ยเมื่อผู้ป่วยต้องการเข้าห้องน้ำผู้ป่วยจะต้องงอนิ้วกลางลง ซึ่งจะทำให้ไฟ แอล อี ดี สีเหลืองติด ทั้งบอร์ดของผู้ดูแลและบอร์ดของผู้ป่วย และสถานะในตัวหน้าเว็บของเราก็จะเปลี่ยนเป็น restroom และต่อไปเมื่อผู้ป่วยต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนจากผู้ดูแล ก็จะต้องงอนิ้วกลางและนิ้วนางลงพร้อมกัน ซึ่งจะทำให้ไฟ แอล อี ดี สีม่วงทั้งผู้ป่วยทั้งสองคนและบอร์ดของผู้ดูแลติด และสถานะ Front End ของเราก็จะขึ้นสถานะ calling ทั้งสองคน ต่อไปจะ test ตัวระบบป้องกันผู้ป่วยตกเตียง ก็คือจะมีอัลตราโซนิกทั้งสองคน เมื่อผู้ป่วยตกเตียงปุ๊บ เสียง buzzer ของผู้ป่วยทั้งสองคน และไฟ แอล อี ดี สีแดงจะติด และจะส่งข้อมูลไปยังหน้าเว็บของเราจะทำให้หน้าเว็บขึ้นว่า Emergency ทั้งสองคนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของไมโครเปียโน ซึ่งไมโครเปียโนของเราเนี่ยจะมีวิธีการเล่นอยู่ สอง แบบ โดยฝั่งนี้เราจะวิธีการเล่นแบบ manual piano และฝั่งนี้ก็จะจำลองการเล่นแบบเลือกเสียงเพลง manual piano เนี่ยเราสามารถเล่นตามใจชอบของเราได้เหมือนเปียโนปกติทั่วไปเลย ก็วิธีการเล่นก็จะจำลองคือเราสามารถเล่นตาม โน้ตที่เราต้องการเล่นได้เลย และสถานะการเล่นก็จะขึ้นฝั่งหน้าเว็บว่าเรากำลังเล่นเปียโนอยู่ ต่อไปวิธีที่ สอง เราเลือกเสียงเพลงที่เราต้องการเล่น แล้วก็จะขึ้นแสงไฟ แอล อี ดี ให้เราเล่น เราสามารถกด ที่โน้ตนั้นๆ เพื่อเล่นตามเสียงเสียงเพลง ที่เราต้องการ และสถานะการเล่นก็จะส่งไปยังตัว front end ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าเรากำลังเล่นเปียโนอยู่นั่นเองครับ ก็วันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่มตัว Mom Embedded ก็นำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย